ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดนะครับ มันเป็นหมายนะครับ ริมคลองนะครับ เดี๋ยวก็ว่าลงเบิ่งนำกันครับว่าสิหมานบ่ครับ มื้อนี้ก็เป็นเหยื่อขี้กระเดือนครับผม กับเบ็ด เอามา 15 หลังครับ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเบิ่งว่าสิหมานบ่เนาะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ นี่ก็ค่ำแล้วครับ 6 โมงแล้วครับ ย้านบ่ทันครับผม เบ็ด 15 หลังครับ หมายฮกครับ ต้องถางครับ ไปครับ ลุ้นนำกันครับ
แล้วก็ไปเลเวลไอ้ตัวนั้นใหม่ ไอ้ตัวที่เป็นที่เวล อีกตัวหนึ่งข้างล่างนิดนึง
ครับผม หลังแรกก็ปักเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาก็ใส่ไปเรื่อยๆครับ เลาะตามแนวนี้ครับ ค่อนข้างฮกครับ ต้องถางสู่หมายสู่บ่อนครับ ครับผม ก็พี่น้องอาจสิสงสัยนะครับว่า เอ้ย เป็นหยังทุกคลิปผมที่มักใส่ชุด เป็นชุดดำน้ำนะครับ เวทสูทนะครับ มาใส่เบ็ดก็ใส่ครับ ลงด่างก็ใส่ เพราะว่าอยู่นี่นะครับ ค่อนข้างที่สิเต็มไปด้วยทากครับผม เทิงทากเทิงปลิงนะครับ แล้วก็เป็นหญ้าไซครับ ฮกครับ ถ้าว่าบ่หาหยังมาใส่มาป้องกันนี่ก็คือคันครับ อันตรายครับ เทิงทากปลิงนะครับ สภาพนะครับ หมายครับ คืออยู่นี่มันบ่คือแถวบ้านเฮานะครับ มันมีทากนำนะครับ แล้วก็ค่อนข้างชุ่มนำครับ เนี่ยผมใส่ผมก็เจอหลายโตนะครับ ก็ตรงใดที่ว่าบ่ได้นี่ไว้ก็คือบริเวณที่บ่ได้ปกปิดนะครับ มันสิมีทากเข้าไปครับ กลับมาก็ต้องฟ้าวไปอาบน้ำครับ นี่ก็ใส่แบบฟ้าวๆ ใส่ไปเบิ่งไปครับ ระแวงไปครับ ย้านทากมันกัดครับ นี่ครับ ก็ฟ้าวใส่นะครับ นี่เป็นเหตุผลว่าเป็นหยังผมคือต้องหาชุดหาหยังมาใส่นะครับ มันหลายอีหลีครับ ทากแน่ครับ ปลิงแน่ครับ แล้วก็หญ้าไซนำครับ หลายอย่างครับ แบบนั้นก็เลยต้องหาหยังมาป้องกันนะครับ นี่ก็คือเหตุผลนะครับ ระหว่างนี้ผมก็ใส่ไปเรื่อยๆครับ ลงเบ็ดไปครับ ก็ค่อนข้างที่สิฮกนะครับ นี่ครับ หมายครับ ได้ถาง ได้เมื่อยอยู่ครับ เบ็ด 15 หลังนี่ก็ได้เหงื่อได้เอาเรื่องอยู่ครับ นี่ครับ ย่างเลาะใส่ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็อยู่ข้างกำแพงนะครับ เป็นกำแพงค่ายเฮาครับ ครับ ก็ลงไป เบ็ดบ่ได้หลายครับ เบ็ด 10 หลังครับ ตอนแรกว่าสิใส่แค่ 10 หลังก็พอครับ บ่ไหวครับ สู้ทากบ่ไหวครับ แล้วก็เมื่อยนำครับ ค่อนข้างฮก แล้วก็ลงไปเรื่อยๆครับ เบ็ดค่อนข้างที่สิใหญ่เนาะครับ เบ็ดลำใหญ่เลยนะครับ เนี่ยครับ เบิ่งจากขนาดครับ เป็นเบ็ดใส่ปลาใหญ่นะครับ ความยาวก็เมตร 60 นะครับ นี่ครับ ผมก็ใส่ไปเรื่อยๆครับ เบ็ดนี่แหละครับ ที่ว่าผมเอาไว้ใส่หมายที่ว่าถืกปลาค่อใหญ่ครับ อันนี้ก็เลยเอามาลองครับ หมายนี้เป็นหมายเอี่ยนซะส่วนใหญ่ครับ ปลาบ่ค่อยปานใดครับ ปลาก็มีปลาค่อแหน่ครับ แต่ว่าส่วนมากที่ใส่ก็คือถืกเป็นหมายเอี่ยนนะครับ ถืกเอี่ยนหลายกว่าครับ อันนี้ก็ใส่ไปเรื่อยๆครับ อันนี้ดีแน่ครับ บ่ได้แหวกหลายครับ หมายนี่เป็นหมายเก่าเฮา เฮาเคยมาใส่ครับ จุดนี้ครับ
ครับ ก็มายามเบ็ดครับ เวลากลางคืนนะครับ ประมาณ 2 ทุ่มครับ ก็มายามนำอ้ายเพิ่นสองคนครับ ก็หาย่างเลาะยามเรื่อยๆครับ ก็นี่ก็ยามมาสองสามคันแล้วครับ ก็ยังบ่มีโตนะครับ ก็ย่างเลาะเบิ่งครับ มันสิมีโตบ่ เบ็ดเฮาประมาณลงไปประมาณ 12 13 หลังครับ ลงบ่หลาย
จมครับ หลังนี้ ไปครับ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ หมายเอี่ยนเฮา เอาเลยครับ หันหาเลยครับ หมายเอี่ยนอยู่บ่ครับ มา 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 เบ็ดจมเลยครับ เอาเบิ่งมือครับ นี่จมเลยครับ ซูมให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ จมเลยครับ อุ้ย อยู่ อยู่ พี่น้อง อุ้ย นี่ ดู นี่ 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 ดูครับ มาลุ้นเบิ่งไงจังไหน เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับพี่น้องครับ กำลังกินไหมครับ อุ้ย ปลาค่อครับ มาแล้วครับ มาแล้ว ปลาค่อครับ ว่าแต่เอี่ยนครับ นี่ครับ มีแต้มแล้วครับ มีแต้มแล้ว ครับผม อุ้ย กินลึก เอาออกได้อยู่ครับ เดี๋ยว ดึงออกครับ ไปต่อครับ ครับ สะอาดอยู่ ออกได้อีหลีบ่ล่ะ ออกบ่ได้ ดึงง่าย ใส่สวยครับ ใส่สวย ไป เอาใส่ถุง ครับผมพี่น้องนี่เบื้องหลังนี่ครับ เรียบร้อยครับ ดึงครับ อุ้ยโค้งเลยครับมาเบิ่งกันครับปลาหยัง ปลาเอียนครับอุ้ยดึงอยู่ดึงอยู่พี่น้องคือสิปลาครับ ดูกันมั้งครับ โอ้ครับ ดึงไม่ไหมเลยครับ อุ้ยเอียนไงพี่น้อง เอา กำลังติดครับกำลังติด เอ้ยนี่ครับใส่สวยครับ ไอ้นี่ครับกินเลิก นี่ครับเบิ่งผลงานครับ กำลังติดเลยพี่น้องเบิ่งเอียนใส่นี่แหละครับหมายเอียนเฮาหมันนะครับ เอากินลึกคือสิได้เอาเบ็ดไปเลยครับนี่ครับ สวยงามครับผม เดี๋ยวจังมาเอาครับพักไว้นี่ก่อนครับ กดได้อยู่เอาไปจังหวะเอา หมา อุ้ยน้องเอาอีกแล้ว มาเบิ่งหลังนี่ อันครับ เรียบร้อยดีครับกำลังเกี่ยวเลยครับ
<laughs> เอียนอีกแล้ว
ครับอุ้ยหมาเอียนเฮาหมาแล้วครับเบ็ดเอียนเฮา โอ้ทำงานสุหลังแบบนี้ครับ โอ้ยหมานครับเอาโอเคครับปักไว้ครับจังมาเก็บครับ นี่ครับเบิ่งโตครับอุ้ยเป็นหัก อุ้ยขั้นเบ็ดกะอ่อนเรียบร้อยครับ โอ้ยมันไปครับครับพี่น้องหลังนี้ครับเย็นเหงือกยางกลับมาครับยางกายกลับมาครับ เรียบร้อยแล้วครับปลาอย่างครับมาหนุนเหมือนกันครับ โอ้ยรุด <laughs> น้อง เรียบร้อยครับกำลังกินรุดแล้วครับ เหยื่อยังอยู่เลยครับนี่ พอครับผม โอ้ยเสียดายเอาปลาไปคือเก่าครับนี่ครับเหยื่อเก่าอีกแล้ว โอ้ เอาครับโอ้หมานครับ เบ็ด15 หลังครับ
หนองปิงสำราญ
ครับเบ็ด15 หลังได้เอียนมา2 ตัวปลาคอตัวหนึ่งก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับเบิ้งครับ นี่ครับอยู่ในถุงตัวนึงครับเหนียวไป นี่เหลาคันเบ็ดใหม่คือเก่าละ เบ็ดหัก หักอยู่ไสวะ นี่เหลาแหลมเอาเลย ร้อยครับ ทาก
หามึง
ไอ้ ไปครับ เอ้ย กลับไปนี่ได้ล้างโตอีกเลย
ครับพี่น้อง หลังนี้ก็ยามมานะครับ มาฮอดหลังนี้แล้วก็มีโตครับ นี่ครับ เป็นปลาค่อครับ ไซส์น้อยครับ ครับ เมื่อคืนที่เฮาได้นะครับ โอเคครับ แต้มแรกมาแล้วครับ ลุ้นนำกันต่อครับ ยุง ครับพี่น้องครับ ก็ยามมาจนเบ็ดหลังสุดท้ายแล้วนะครับ ก็บ่หมานนะครับ ก็ได้ปลาค่อน้อยตัวเดียวครับผม สำหรับเช้านี้ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ ก็เช้านี้ก็บ่หมานนะครับ ก็ได้ปลาค่อน้อยตัวเดียวครับผม ก็จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม